มึงดูนี่โปรยทานเดี๋ยวนี้คืออย่างนี้แล้วนะมึง เนี่ยมึงกล้าแกะไหมเนี่ย เนี่ย โอ้โห มึงดูเอา เออเนี่ยมึงดูเอา มึงดูสตรอเบอรี่เนี่ย
ไม่ต้องไปคุยรายละเอียดขนาดนั้นนะพี่
เนี่ย
จะมีพิธีไปยังไง ไม่ไปได้
รอเลยปีใหม่ มีแกะวิทยุให้อาจารย์ดูตัวอย่างอันหนึ่ง กูอวดปีใหม่ก่อนใครจะลงทะเบียนสวดมนต์ข้ามปีกับกูนะวันที่สามสิบเอ็ดสวดมนต์ข้ามปีนะที่หมอเสงนะสี่ทุ่มถึงตีหนึ่ง แจกหนังสือสวดหนังสือสาธยายธรรมตรงนั้นมีป่ะ อ๋ออยู่ข้างล่างแน่เลย แล้วมันจะมีหางบัตรคนลงทะเบียนหน้างานจะมีหางบัตร ในหางบัตรจะมีเหรียญแจกมากแปด ของวัดสวนแก้วพระอาจารย์พยอม ศีลสมาธิปัญญาแล้วก็ข้างหลังจะเป็นอริยมรรคมีองค์แปดนี่ จตุคามรามเทพ อันนี้ไม่ใช่จตุคามไม่ใช่เครื่องรางของขลังนะเขาทำเป็นสัญลักษณ์เฉยๆให้แบบไปประตกแต่งบ้านไปตั้งวางในสวนอย่างเงี้ยนะเป็นปูนแบบ แต่งแบบเก่าๆโบราณโบราณอย่างเงี้ยนะมีแค่หกสิบเหรียญเท่านั้น วัดอินทรีย์บารมีไม่ให้ว่าใครทำบุญเยอะทำบุญกับอาจารย์เยอะได้ใช่ไหมไม่ใช่จ้ะ วัดอินทรีย์บารมีใครจับหางบัตรได้ตอนลงทะเบียนจะมีบัตรแจก ใครได้ ไปรับรางวัลได้เลยตอนเลิกงาน กูจะเป็นคนแจกเอง กูจะเรียกเข้ามาทีละรางวัลรางวัลนี้มีหกสิบอ่ะหกสิบเข้ามาก่อน รางวัลนี้มีร้อยอ่ะร้อยเข้ามา นี่นะ วันนี้พระอาจารย์สมทบท่านเมตตาให้วิทยุมา เอามาแจก คนตื่นธรรม ห้าสิบเครื่อง วันนี้คุณกิ๊กมาชื่ออะไรนะ กิ๊กเวยุลินมา นั่งข้างๆกูเลยวันเนี้ย อันนี้ก็จะมีหนังสือรูปเล่มที่เป็น สารบัญ สารบัญธรรมะที่ท่านเทศทั้งหมดก็เป็นสมุดอย่างนี้ แล้วก็วิทยุเสียง ท่านบอกว่าพระเครื่อง พระอาจารย์สมทบบอกว่าเนี่ยเรียกว่าพระเครื่อง พระเครื่อง พระในเครื่องของจริงเลย กูไม่รู้ใครเป็นคนคิดมุกนี้กันนะกูฮามาก คิดได้ไงอ่ะพระเครื่องพระเครื่องของจริงคือพระอยู่ในเครื่องในเครื่องเนี้ยมึงไปเปิดฟังเอาเลย พระเครื่อง นี่นะ หนาๆอย่างนี้สารบัญ พระเครื่องของแท้เลยกูบอกให้ กลับเลยได้ไงไม่มีอะไรแล้วจะได้ไปพักผ่อนกัน รีบนอนรีบนอนพรุ่งนี้เช้าอีก อ๋อยังไม่ได้จองเหรอ มีสายชาร์จแบตมีถ่าน ลิเธียม กระเป๋า กระเป๋าใส่นี่ กระเป๋าใส่วิทยุใส่เข้าไป กระเป๋าใส่สารบัญใส่เข้าไป นี่ นี่กระเป๋าหนึ่งกระเป๋าให้เลยอย่างนี้นะท่านเมตตาเอามาแจกให้วันนี้ นี่ข้างหน้าซองเขียนว่าสุขกายสุขใจปลอดภัยธรรมะธรรมะสมทบก็คือพระอาจารย์สมทบธรรมะสมทบ นี่กระเป๋าแบบนี้ให้ไปเลยห้าสิบเครื่องเท่านั้นหางบัตรเหมือนกัน พระเครื่อง อันนี้พระเครื่องพระเครื่องของจริง พระอยู่ในเครื่อง เครื่องวิทยุ ห้าสิบเครื่องเท่านั้น แจกวันที่สามสิบเอ็ด สวดมนต์ข้ามปีกับกูนี่ใครต้องการจะสวดมนต์ข้ามปีเขาดาวสามสิบเอ็ดธันวาเริ่มสี่ทุ่มถึงตีหนึ่ง กูจะสาธยายให้ฟังแล้วก็สอนสาธยายร่วมกันแล้วก็สอนสวดมนต์แปลแล้วก็สอนไปทีละบท ทีละบทเพื่อให้จิตใจหนึ่งเนี่ยล้อมลำลึกถึงพระพุทธเจ้า ระลึกถึงพระพุทธเจ้าระลึกถึงพระธรรมระลึกถึงคำสั่งสอนของพระองค์ระลึกถึงพระอริยสงฆ์ให้มึงน้อมใจเข้าไป นี่
เข้ามาครับไม่มีอยู่บนหลังคา
ใคร
ครับไม่มีใครล้อเล่นกัน
อันนี้ก็ห้าสิบไอเหรียญเมื่อกี้หกสิบแล้วเดี๋ยวกูจะหาอย่างอื่นเช่นกระเป๋าเดี๋ยวกูสั่งกระเป๋าไว้รอ กระเป๋าอาจจะเอาไปแจกในงานอีกห้าสิบ อ่าห้าสิบใบกระเป๋าผ้า พรุ่งนี้เปิดอีกวันหนึ่ง หางบัตรหางบัตรจับฉลากเอาเองนะไม่ได้ไม่ได้เอาไปขายไม่ได้เอาไปประมูล กูไม่หาเงินแบบนั้นกูแจกอย่างเดียว แล้วไม่สนใจด้วยว่าใครจะทำบุญมากใครจะทำบุญน้อยกูไม่สนใจอ่าจับหางบัตร มึงมีเงินไม่มีเงินถ้าหางบัตร <coughs> ถ้าหางบัตรออกมาได้รางวัลอันไหนเอาวันนั้นเลยจบ ใครต้องการไปสวดมนต์ข้ามปีวันที่สามสิบเอ็ดกับอาจารย์ หมอเสงรังสิตปทุมธานีคลองหนึ่งตรงข้ามมธรรมศาสตร์รังสิตสี่ทุ่มถึงตีหนึ่ง
เหลือเอาเสื้อน้ำออกมา
โอ้ยนี่กูเห็นนี่อันหนึ่งนี่ มึงดู แต่จริตมากเลยมึงดูนี่เอา กระเป๋า ลงทาไอเหรียญโปรยทานมึงดู นี่ ตอแหลมากเลยเลย มึงดู กี่บาทเด็กกระเป๋าเนี่ยกูอยากรู้มากเลย โอ้ยสรรหาทำกันเนาะมึงดู นี่แหละเดี๋ยวกูไปโปรยทานวันปีใหม่
จ้างเขาพับอะไรยี่สิบ
ดูดิ
ครับโคตรสวยอะ
โอ้ยอะไรเนี่ยมันทำสรรหาทำกันเนี่ยมึงดูเอา กูมหัศจรรย์กับเหรียญมากเลยเหรียญโปรยทานเนี่ย ไปซื้อที่พับใส่เหรียญดีๆมาว่ากูจ้างใครพับใส่ว่าก็ไปโปรยแจกบ้างดีกว่า ยังรับนะใครจะทำอ่ะยังรับอยู่นะใครทำมาบริจาคก็ได้วันนี้หลายคนก็เอาเอาเหรียญโปรยทานมาบริจาคให้ มึงดูนี่ มึงดูความตอแหลของกระเป๋านี่มึงดูเอา มึงดูเอา ใครได้อันไหนก็อันนั้นนะไปเป็นที่ระทึกไปเป็นที่ระลึกนะไม่ใช่ของมงคลเครื่องรางของขลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ปัดปีวันที่สามสิบเอ็ดนี้นะสวดมนต์ข้ามปีลงทะเบียนไปที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุนะ ลงทะเบียนที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ มันจะมี เมนูให้กดลงทะเบียนอยู่รีบลงทะเบียนนะเต็มเร็วนะบอกก่อนนะ
ไม่น่าจะมีนะครับอาจารย์
โอ้ตังค์เยอะว่ะ
วันที่สามสิบเอ็ด
เนี่ยเจ๋งสุดเลยนะ
สี่โมง
อันนี้เจ๋งสุดนะ
เออสี่ทุ่มสี่ทุ่มถึงตีหนึ่ง เราจะไปสวดมนต์ข้ามปีด้วยกัน ฟรีทั้งหมดไม่มีค่าใช้จ่ายนะเดี๋ยวจะจะไปตั้งโรงทานด้วยเผื่อหิวก็คงจะต้องเป็นโจ๊กเลยเป็นข้าวต้มนะหมี
ข้าวต้มครับอาจารย์ง่ายดีเพราะมันดึกครับ
ใช่มันดึก
ข้าวต้มมันง่ายครับอาจารย์
เออกินตอนเลิกอะเนาะ
ตอนเลิกก็ได้ครับอาจารย์
กินก่อนเริ่มกับตอนเลิกเงี้ยนะทำเผื่อไว้เลยอย่างเงี้ย
ครับได้ครับอาจารย์
ก่อนเริ่มใครมาถึงใครมาถึงสามทุ่มครึ่งอะไรเงี้ยก็กินได้อย่างเงี้ยกินข้าวต้มลองท้องเพราะว่าหลายชั่วโมงเผื่อหิวแล้วก็ตอนเลิกก็ยังมีข้าวต้มตั้งรออยู่ก็กิน อย่างนี้
จริงจ้ะจริงจ้ะ
หรือว่าลูกชิ้น ลูกชิ้นทอด มันวุ่นวายนะลูกชิ้นทอดเนาะเออข้าวต้มพอละ
ข้าวต้มเนี่ยหุงข้าวเติมน้ำอย่างเดียวครับอาจารย์
เออ เออมึงอย่าเรื่องเยอะเลยเอาพอแค่นี้แหละ
กาแฟร้อน
เออกาแฟอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวไปเปิดโรงทานกาแฟ
โอวัลตงโอวัลตินก็ว่าไป
จบ
กาแฟมันตีร้อน
เออชาคงชาเขียวชาเย็นชาดำเย็นชาอะไรก็สารพัดชาไปเออนี่เจอแล้วทศกัณฐ์นี่ มึงดูนี่
ไม่เป็นไรครับแม่
เอ้ยอะไรอยู่ข้างในเนี่ยเหรียญ เหรียญบาทนี่มึงดูนี่เหรียญบาทเหรียญหนึ่งนี่มึงดูว่าหัวทศกัณฐ์เท่าไหร่ มึงดู เนี่ยเอ้ยเดี๋ยวไปหาดูให้หน่อยดิ อันเนี้ย ใครหาดูเรียแบบนี้ให้หน่อยสิ เนี่ย ขายยังไงอ่ะขายที่ไหนซื้อยังไงทำยังไงอะไรอ่ะ นั่นแหละจะเอามาแจกโปรยทานนี่แหละ
ถามที่ปีที่ทาง
กูให้ไว้เป็นที่ระทึกเนี่ย
บาทเดียว
บาทเดียวเนี่ย
นี่
เหรียญบาท
บาทเดียวดูเพลินเอาจุกหายไปหัวดิหัวกระบาลทศกัณฐ์หายไปหนึ่งอัน
เหรียญบาทเดียว เหรียญบาทเดียวค่าไม่เก็บยี่สิบ
เนี่ย เออค่าแพ็กเกจยี่สิบเหรียญข้างในบาทหนึ่ง แต่ใครได้ของกูท่าไหนไม่มีเหรียญก็คือไม่มีนะ
ไม่เราอันนี้สิบ เหมือนเรายี่สิบกา
ทศกัณฐ์
แต่คุณหมีส่งไหม
นี่อันนี้สมบูรณ์
อันนี้สมอันนี้สวยสุดเลยครับ
ใครจะลงทะเบียนสวดมนต์ข้ามปีนะ ไปลงทะเบียนได้แล้วนะไม่เสียค่าใช้จ่ายฟรีทั้งหมดแจกหนังสือสวดมนต์ฟรีคนละเล่ม
สติ๊กเกอร์ก็ทำเป็นกระเช้าอะสติ๊กเกอร์เนี่ย
ครับ
แหลมอยู่ไหนอะอาบน้ำเหรอ
ทำไม่ยาก
ไม่ใช่ครับ
ทำไม่ยาก
แหลม แหลมอาจารย์วานหน่อยสิที่นั่งอาจารย์ข้างล่างอะหนังสือสวดมนต์สาธยายธรรมเล่มสีน้ำตาล จัดที่หมอเสงจ้าที่อาจารย์จะปฏิบัติธรรมทุกวันเนี่ย สามสิบเอ็ดนี้ไปเจอกัน
มาโต๊ะมันจะหักเนี่ย
สามพัน คนสวดให้กระหึ่มฮอ มึงแสดงพลังให้โลกรู้ นี่มีคนทำเหรียญมาให้เนี่ยวันนี้ก็มีคนเอามาให้อีกนี่เป็นรูปดาวเลยเนี่ย ดาวกระจายนี่ ใครยังไม่ได้ลงทะเบียนลงทะเบียนนะนะเต็มแค่ สามพัน คนนะกูรับแค่นี้นะกูรับเกินกว่านี้ไม่ได้นะเพราะหนังสือมีแค่ สามพัน เล่ม ไม่ไปค่ะไม่ไปก็ไม่ต้องเรื่องไม่ต้องมาแต่ผมไม่ได้เชิญมึงแต่อย่าสารแน นอนอยู่บ้านจ้าไม่ต้องยุ่งวุ่นวายกับกูจ้า ไม่มานะดีแล้วคนอย่างมึงนะไม่ต้องมา
ไม่มีอะไร
ขอบคุณจ้า นี่ สาธยายธรรม พุทธวจนะเล่มใหญ่อย่างนี้เลย นี่หนาขนาดนี้กูแจกฟรี นี่อักษรใหญ่ๆอย่างนี้เลยนั่งสวดกันไป นี่มีพระสูตรหมดเป็นพุทธวจนะทั้งหมด นี่สาธยายพุทธวจนะพระสูตรกูแจกคนละเล่มเลยเล่มละร้อยยี่สิบนะมึง เล่มละร้อยยี่สิบนะจ๊ะมึงสวดมนต์ตัวใหญ่จุกๆอย่างนี้เลยเนี่ยไปสวดนี่ที่บ้านแปล หลักคำสอนพระพุทธเจ้าจะได้ใส่เข้าไปในสมองจะได้นำไปปฏิบัติตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าได้นี่ นี่ ปฏิจจสมุปบาทมรรคมีองค์แปด การแก้ไขความกลัวมีหมด ระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์แก้ความหวาดกลัวปฏิจจสมุปบาทมรรคมีองค์แปดสิ้นสุดแห่งโลกอธิษฐานความเพียรละนันทิข้อปฏิบัติอันไม่เสื่อมเสีย อานาปานสติเพื่อผู้เจ็บไข้นี่สวดยังไงเพื่อผู้เจ็บไข้ที่สุดแห่งทุกอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศก่อนนอนสวดมนต์อะไรธรรมวินัยคือศาสดาพึ่งตนพึ่งธรรมปัจฉิมวาจาการเจริญเมตตานี่มีการเจริญเมตตาด้วยคำชี้วิงวอนการสาธยายธรรมที่เป็นไปเพื่อความหลุดพ้น เล่มเดียวเลยนี่นะโมตัสสะภะคะวะโตแปลว่าอะไรมีหมด กูจะให้มึงสวดสวดนี่
เดี๋ยวนะ
เยหิเกจิอานันทาเอตาราหิวะ
โอ้วันนี้
มามาจยายวะนี่กูก็จะสวดไปอย่างนี้
วันนี้ผมเห็น อาจารย์สมทบพระอาจารย์สมทบ แบบสวดเนาะเพราะเพราะอาจารย์ไม่เคยเกิดมาไม่เคยได้ยิน
อ๋อใช่เออ เพิ่งเคยได้ยินใช่ไหมเออ
ใช่ครับอาจารย์เพราะมาก
นี่
สวดแบบเยธรรมา
ใช่ถูกต้อง
ท่านชี้เป็นคน
ถูกต้องถูกต้อง
โหแบบเพิ่งเคยได้ยินเกิดมา
ท่านเอาพระสูตรนั่นแหละมาท่องอ่ามาใส่ทำนองเข้าไป นี่ เตรียมตัวเลยแจกคนละเล่ม เล่มละร้อยยี่สิบนะมึง มูลนิธิต้องขอบคุณมูลนิธิพุทธโคตร เขาร่วมบริจาคมา หนึ่งพันห้าร้อย เล่ม
อันนี้ครับ
และกูซื้ออีก หนึ่งพันห้าร้อย เล่ม แจกในวันสวดมนต์ข้ามปีสามสิบเอ็ดธันวาสี่ทุ่มถึงตีหนึ่งบริษัทหมอเสงรังสิตปทุมธานีคลองหนึ่งตรงข้ามมอธรรมศาสตร์รังสิตฟรีทุกอย่างมีข้าวต้มเลี้ยงตอนสองทุ่มสามทุ่มข้าวต้มเลี้ยงเริ่มเลี้ยงให้กินชั่วโมงหนึ่งสี่ทุ่มขึ้นสวดมนต์ สาธยายธรรมสวดแล้วก็ฟังธรรมสาธยายฟังธรรมสาธยายฟังธรรมสลับกันไปแล้ว ก็ เลิก เหรียญโปรยทาน นี่ยกกระสอบอย่างนี้เลย กูจะโปรยทาน ให้เป็นที่ระทึกที่ระลึก นี่ เตรียมกรีดการ์ดวีแบกระตู้ฮูเขาจุดพลุกันกูโปรยทานเขาพรมน้ำมนต์กันกูโปรยทาน นี่นะ แจกเฉพาะคนที่มาเท่านั้น สามพันเล่ม
อาจารย์อันนี้ฝากแม่ไว้ก่อนนะครับ
อะไร
ห้าหมื่น
อะไรอ่ะ
ผมขี้เกียจพกเงินนะครับที่จะเอาให้พระอาจารย์ชอน
อ๋อยังไม่ชัวร์ใช่ไหมเดี๋ยวอาจารย์เก็บเอง
ไม่ใช่ครับขี้เกียจพกไปพกมาผมนอนต่างที่ด้วยมันไอ้นี่เดี๋ยวรอทัวร์เดี๋ยวผมเอาไป
อืมอืมอืม ใช่ แล้ววันนั้นจะมีการจับฉลากหางบัตรด้วย แจกอันนี้ของวัดพระพยอมศรีสมาธิปัญญาอริยมรรคมีองค์แปดกงล้อแห่งธรรม นี่นะ สวยงามมากมีแค่หกสิบชิ้นเท่านั้น
น่าจะมี
อ่าแล้ววันนั้นก็จะมีหางบัตรอีกห้าสิบชิ้น
มี
ที่เป็นเครื่องวิทยุ
เอาไปถุงไม่ดีกว่า
อยู่ไหนวะ
บ้านกันเหรอ
ไม่นอนโรงแรมครับ
มีโรงแรมด้วยเหรอที่เนี่ย
ก็บ้านผมครับ
วิทยุไปไหนแล้ววะ
บ้านผมรีสอร์ท
เออ
เห็นวิทยุไหม
ใช่อ่ะ
อ๋อเก็บไปแล้วเหรอ
ใช่
แล้วก็แจกวิทยุ พระเครื่องพระเครื่อง พระเครื่อง กูแจกพระเครื่องนะนี่พระเครื่อง ของพระอาจารย์สมทบ วัดกลางบางปะม้าพระเครื่อง คนละหนึ่งเครื่อง ห้าสิบคนเท่านั้นหางบัตรใครได้คือได้ไปเลยพระอาจารย์สมทบท่านเมตตาให้มาห้าสิบเครื่องนี่คือพระเครื่องพระอยู่ในเครื่อง พระธรรมคำสั่งสอนอยู่ในเครื่องนี้จึงเรียกว่าพระเครื่อง จับหางบัตรนะจ๊ะ ใครได้ก็ได้ไปเลย ไม่มีเงินมึงก็ได้ มีเงินมึงก็ได้เพราะลุ้นเอาตามอินทรีย์บารมีมึงว่ามึงจะได้ไหม ทุกอย่างมึงลุ้นเอา ทุกคนจะได้คูปองเข้างานนะ ทุกคนจะได้คูปองเข้างาน ช่วงแจกรางวัล ช่วงแจกรางวัลถึงจะอนุญาตให้เปิดอย่าใครอย่าสารแหน่เปิดก่อนนะกูบอกก่อนนะกูตีกระบาลนะ เปิด เดี๋ยวกูเอาไปซ่อนไว้ใต้เบาะดีกว่าวะนี่เนี่ยกูบอกไปซะแล้วดูสิ ไม่ได้เราซ่อนใต้เบาะไม่ได้บางทีมันชุลมุนต้องแจกระยะแกะรอเซอร์ไพรส์ อ่า ถ้า มีคำว่าพุทโธนั่นแหละ คือมึงจะไม่ได้อะไรกลับบ้านเลยได้คำว่าพุทโธติดใจกลับไป แต่ถ้าใครที่ใส่ในกระดาษเขียนว่าเหรียญมรรคแปด พระเครื่องอ่ามึงก็จะได้ของกลับไปแต่ถ้าคำว่าพุทโธเมื่อไหร่คือ พุทโธติดใจกลับบ้านนะเออไม่มีอะไรดีกว่าพุทโธ พุทโธดีที่สุดแล้ว นะ
เดี๋ยว
ใครต้องการจะร่วม สวดมนต์ข้ามปีกับอาจารย์วันที่สามสิบเอ็ด สี่ทุ่มถึงตีหนึ่งบริษัทหมอเสง รังสิตปทุมธานีคลองหนึ่งตรงข้ามมธรรมศาสตร์รังสิต สามารถ สามารถได้เลยสามารถลงทะเบียนได้ที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ A วงกลม S A T U ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุเข้าไปจะมีเมนูกดเลือกเมนูลงทะเบียน สวดมนต์ข้ามปีได้เลย เลิกเหล้าไม่ต้องไปเที่ยวมาสวดมนต์กับกูนี่มาฟังธรรมมาเจอกูนี่ ส่งเหรียญโปรยทานได้เลยจ้า ติดต่อแอดมินจ้าติดต่อใน ไอ ดี ไลน์ เลย ติดต่อเพจ Facebook ก็ได้แล้วก็ทักไปว่าขอที่อยู่จะส่งเหรียญโปรยทานมาให้
สวัสดีครับ
เออสาธุอนุโมทนาจ้ะ
พรุ่งนี้กี่โมงครับ
เหมือนเดิมไง
ตีห้าครึ่งเนาะ
ตีห้าครึ่ง
ครับผม
เพราะจะรีบกินข้าวจะรีบถ่ายรูปไง
อาจารย์อย่าลืมชาร์จด้วยนะครับส่งก่อน
เออจ้ะสาธุ ลงทะเบียนที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุตามที่เขาปักหมุดไว้น่ะ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ กดเพิ่มเพื่อนแล้วเข้าไปจะมีเมนูให้เลือก
อาจารย์ผมให้เงินอาจารย์แล้วนะ
ให้มาแล้วให้มาแล้ว เมื่อเราเข้าไปใน ไลน์ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุจะมีเมนูอย่างนี้ เห็นเมนูไหมอันนี้คือเมนูลงทะเบียน เรากดจิ้มเข้าไปจึ้ง จะมีทะเบียนรายละเอียดขึ้นอย่างนี้ แล้วกดลิงก์ปึ้ง แล้วจะเข้าไปสู่การลงทะเบียนเพื่อสวดมนต์ข้ามปี ปึ้ง นี่ อันนี้ก็จะเป็นลงทะเบียนเพื่อ ลงทะเบียนเพื่อ สวดมนต์ข้ามปีวันที่สามสิบเอ็ด รายละเอียดจะมีอยู่ในนี้หมดแล้วก็แค่กดเข้าร่วมโปรไฟล์ใหม่แค่นั้นเองก็จะเข้าได้เลย อย่างนี้นะง่ายเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันทันสมัย ในรายละเอียดก็จะมีหมู่สถานที่หอประชุมอาคารหมอเสงถนนพหลโยธินคลองหนึ่งจังหวัดปทุมธานีวันที่สามสิบเอ็ดธันวาเท่านั้น นี่สี่ทุ่มถึงสองถึงตีสองถึงตีหนึ่งก็พอนะอันนี้มันเขียนว่าตีสองแต่ความเป็นจริงคือตีหนึ่งกูก็ตายแล้ว ขอดูอีกทีหนึ่งว่าวันที่หนึ่งมกราอาจารย์จะเปิดบ้านให้คนมาหาอาจารย์ไหมเผื่อมีใครอยากจะมาแสดงมุทิตาจิต เผื่อเผื่อ ก็เดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์ให้ทราบอีกทีหนึ่งว่าไหวไหม
เฮ้ยหิวไง ไม้ไม้ถูกเรือ เราเออ เนี่ย นั่งเออร้อน
ใช่คุณแม่
หมดแล้วเหรอ
เอาระดับไหนจ๊ะ รู้บ้างไหนเป็นไผ
ใส่ไม่เถอะเทน้ำแข็งเลยอ๋อหมดแล้ว
ใครต้องการร่วมบุญทองคำวัดป่านาคำน้อยสร้างเจดีย์ พระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่น สร้างเจดีย์ทองคำหนึ่งกิโลกรัม สามารถร่วมบุญได้ที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุนะกดเข้าไปเลยแล้วก็เลือกเมนู ภายในปีนี้เราจะปิดยอดแล้วก็จะเอาทองคำหนึ่งกิโลไปถวายหลวงพ่ออินถวายด้วยกันเดี๋ยวอาจารย์จะนัดวัน นัดวันที่ท่านมาแล้วอาจารย์ว่างไหมแล้วก็ไปเจอกันที่สวนแสงสวนแสงธรรมจะไปถวายท่านที่นั่น สวนแสงธรรมพุทธมณฑลสายสาม เดี๋ยวจะไปถวาย ใครต้องการร่วมบุญก็มาด้วยกันแล้วก็ไปเจอกันเตรียมตัวเตรียมตัวถวายทองคำหนึ่งกิโล เหรียญยังรับไม่อั้นเหรียญลงทานรับไม่อั้นเอามาเลย ไปที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ อ่ะพอแล้วเดี๋ยวอาจารย์ไปแล้ว พรุ่งนี้เจอกัน ที่สวนแสงสวนหมอเสง ยังเหลืออีกวันหนึ่งปฏิบัติธรรมพรุ่งนี้ ส่งเหรียญทางไหนส่งไปมาบ้านอาจารย์นี่แหละติดต่อ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุแล้วขอที่อยู่เขา กดไปที่ช่องทางการติดต่อมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ
ไม่นะอันนี้จะได้ผ้าไหมอ่ะ
นี่จริงๆ ช่องทางการติดต่ออาจารย์อ่ะควรจะมีที่อยู่ไหม เผื่อใครเอามัน อืมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยว่า
ทำไมกันอ่ะ
อ่ะไปแล้วขอตัวอนุโมทนาทุกคนเด้อขอให้มีความสุขความเจริญนะพรุ่งนี้เจอกัน
มีไหม
อนุโมทนาจากสาธุสาธุไปแล้วนะอนุโมทนาจากทุกคนเจอกันพรุ่งนี้